สวัสดีครับกิตติครับโอ้โหนี่แนะนำร้านเลยมาร้านนี้เลย ซาลาเปาทับหลีขนมจีบ สูตรเจ้าเจ้าตำรับ ร้านชื่อร้านอะไร
ร้านใน ในชื่อเจ้าของใช่ไหมคะ
เออ
เออนี่ไม่ใช่เจ้าของเป็นลูกจ้างอีกทีอะค่ะ
เอาไม่เป็นไร
เออเจ้าของปัทมวดี ปัทมวดีค่ะ
เออ ตรงหน้าอาไหมเนี่ยดูดิ
ต้อง
โอเคครับนี่คืออีกร้านหนึ่งครับร้านซาลาเปาทับหลี
ค่ะค่ะ ค่ะ
ขับรถผ่านเมื่อกี้มาจากสี่แยกสถมพร
ค่ะ
อ่าแล้วก็ มาถึงตรงนี้กิโล
ประมาณแปดโลได้ไหมคะ
เจ็ดเจ็ดโล
เจ็ดโลได้
มองซ้ายมือ
ค่ะ
โอเคครับอ่านี่อีกร้านหนึ่งครับท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเจ้าของร้านมีอะไรมั่งอ้าวดูนี่ ร้านแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้า
เปิดได้ไหม
มีสูตรอะไรสูตรอะไรมั่ง
ค่ะขายดีจะหมดแล้ว
ขายดีจะหมดแล้วแสดงว่าขายดียกยกดูดิ
ขายขายดีเหลือเท่านี้แล้วค่ะถ้าราดเป็นน้ำถ้าราดเป็นน้ำเนี่ยจะหมด
เออมีมีมีไส้อะไรมั่งตอนนี้เหลืออยู่
มีตอนนี้ที่เหลือนี่ปกติจะมีสีไส้นะคะหมูสับครีมสังขยาถั่วดำแต่ตอนนี้เหลือถั่วดำหมูสับครีมค่ะ
อ๋อเรามี
เพราะร้านนี้ขายดีเพราะ
เจ็ดเจ็ดขายดีนี่ก็จะหมดแล้วนี่เขาขายดี <laughs> นี่ขายปลีกด้วยเหรอถามจริง
ค่ะปีทั้งปีทั้งสองค่ะถ้าสองก็มีด้วยค่ะจะซื้อแบบไปขายต่อเงี้ย
อ่าถ้าเกิดว่าลูกค้าส่งสั่งจากกรุงเทพเนี่ยเขาต้องการเยอะๆเนี่ยตามเบอร์เลย
เบอร์โทรค่ะตามเบอร์นี้เลย
เอาบอกเลยบอกเบอร์เลย
ศูนย์แปดสี่ เก้าหกเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าค่ะ
อ่านี่เจ้าของร้านอ่าแล้วก็
ค่ะ
add ไลน์มาเลยนะ
ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้อาจะเอาไปกินเนี่ยดิ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคเอา
เอาไปแปด
ลูกละแปดบาทใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ่า
สิบลูกอะกล่อง
กล่องกล่องสี่สิบ
กล่องสิบลูก กล่องก็แปดสิบแปดสิบบาทกล่องนะ
กี่บาท แปดสิบบาทเดี๋ยวนะครับอ่าเรามีตังค์
ค่ะ ไม่เอาถึงก็ได้ค่ะ
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาตังค์ลงมาแล้ว
ค่ะค่ะเอากล่องนะ
ขี้เกียจก้าวไปหยิบในรถ
เอากล่องนะเอากล่องสิบลูกนะ
อ๋อ อ่า อ่าขี้เกียจก้าวไปในรถแล้ว นี่ฮะ
อร่อยแน่นอนค่ะเพราะเหลือเท่านี้แล้ว ร้านนี้อร่อย
เอาชุดหนึ่ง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 เออเท่าไหร่นะแปดสิบ
ค่ะ ค่ะแปดสิบ
โอเค
เพราะร้านนี้จะสดใหม่อาสาทุกวันค่ะ
อ่ามีรถไหมเนี่ยแปดสิบเนี่ย
ช่วงนี้ของมัน
เออไม่ว่ากันไม่ว่ากันอ่าเพื่อนๆนะฮะฝากเลยเอามาชิมลูกหนึ่งอย่าใส่กล่อง
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอามาชิมเลย
กินได้เลยค่ะ
นี่โอเคนะฝากเพื่อนๆเลยครับคนไหนมาชุมพรอย่าลืมซาลาเปาทับหลี
ค่ะ
นะดินแดนแอ่งซาลาเปาเฮ้ยทำไมมันมาอยู่ที่นี่ไม่อยู่ทับหลีอ่ะ
คือว่าเอาจากทับหลีนะคะเพื่อนทับหลีคือว่าหนูเจ้าของได้สูตรมาจากนี่เลยทับหลีเลย
สิบลูกใช่ปะเอามาชิมลูกหนึ่ง
ค่ะสิบลูก ค่ะแถมลูกเลย
ชิมชิมชิมลงคลิปวิดีโอ
ค่ะ แถมให้ลูกเลย
โอเคบอกให้อาด้วยดิ อ่าบอกเอาที่เย็นๆดิมันร้อนอ่ะ
ไม่มีเย็นเลยค่ะ
<laughs> โอเค
ขอของได้ไหม
โอเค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 เอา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 
ร้อนอร่อยค่ะค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับไม่เป็นไรเราไม่มีโควิดอ่า <laughs>
ค่ะ ค่ะไม่มีค่ะ
ไส้หมู
ค่ะไส้หมูอร่อย
ไส้หมู ร้อนร้อนกินร้อนร้อนแล้วส่งกี่วันมาถึงอ่ะ
<laughs> ร้อนๆเอ่อสองใช่ไหมคะ
จากกรุงเทพ
ถ้าเข้ากรุงเทพนี่ไม่เอ่อสองนี่หนูก็ไม่รู้ประมาณเท่าไหร่กี่วันได้คะหนูก็ไม่แน่ใจนะคะ
อืม
ถ้าสองนี่ประมาณสองวันได้ไหม
สองวัน
ไม่เสียแน่นอน
ส่งอะไรเคอรี่หรือส่งอะไร
ส่งเคอรี่หรือว่าส่งไอ้ไปรษณีย์นี่ได้ไหมได้นะ
ได้ไหม
ค่ะได้ก็เอาแบบไม่นึ่งถ้าส่งแบบไม่นึ่งถ้านึ่งจะเสียไงเอาแบบไม่นึ่งไปนึ่งที่ไปเวฟที่ไปเวฟที่ที่เลยค่ะมาเอาแบบนี้เอาแบบไม่นึ่งอ่ะ
อืม เออ อ่าก็มาเพื่อนๆเข้าใจนะก็บอกว่าที่ทำไมสองวันมันจะเสียมันมันไม่เสียครับเพราะว่าน้องก็ไม่ได้นึ่ง
ค่ะ ไม่เสียค่ะเอาแบบ ใช่ไม่ได้นึ่งค่ะไม่ได้ถูน้ำอะไรเลย
ว่าพอลูกค้าได้ไปต้องไปนึ่งเอาเอง
ใช่ใช่ต้องนึ่งเองเพราะถ้านึ่งไปแล้วจะเสียเพราะว่ามันถูน้ำถูอะไรไง
โอเคครับกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe อย่าลืมสั่งน้องนะเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าคลิปวิดีโอวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ